เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่จานแล้วเป็นแบบนี้เลยพร้อมเสิร์ฟแล้วสปาเกตตี้เขียวหวานไก่นะครับสวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีเมนูสปาเกตตี้เขียวหวานมาฝากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ เราจะเริ่มจากการต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะครับพอน้ำเดือดนะครับก็เกลือป่นนะครับ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะครับประมาณ1กรัมประมาณนี้นะครับจะใช้ต่อ1เสิร์ฟ ต้ม8นาทีนะครับตามสเปคเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดอีกนิดนึงนะครับหลังจากต้มมาครบเวลาแล้วนะครับเราจะตักเส้นออกมาก่อนนะครับ เอามาพักไว้ก่อน ใครจะแช่น้ำเย็นก็ได้นะครับแต่โจ๊กไม่ได้แช่นะครับเพราะเดี๋ยวจะผัดต่อเลย8นาทีตามสเปคนะครับเขาจะเขียนไว้ข้างซองเลยนะครับโจ๊กใช้เบอร์3เผื่อใครสงสัยว่าเส้นสปาเกตตี้โจ๊กใช้เบอร์อะไรนะครับเบอร์3นะครับ โอเคเราเปลี่ยนกระทะแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับตั้งไฟเหมือนเดิม คราวนี้เราใส่กะทิลงไปเลยนะครับถ้าใครใช้เป็นกะทิสดก็จะเป็นหัวกะทินะครับส่วนนี้ แต่ถ้าใครใช้เป็นกะทิกล่องก็ ใช้เป็นกะทิที่ออกมาจากกล่องเลยแล้วก็ในส่วนของหางกะทิ ก็เอาหัวกะทิที่อยู่ในกล่องนี้แหละผสมน้ำนิดนึง วันนี้จะใช้เป็นกะทิขวดนะครับเพราะว่ามันเป็นเมนูจานเดียวง่ายๆนะครับไม่คุ้มจะไปซื้อกะทิ ช่วงนี้ตลาดไปลำบากด้วยครับเขาปิดด้วยครับตลาดที่บ้านยกโควิดระบาด ตั้งจนกะทิเดือดมาสักครู่นะครับเราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดนะครับ กับกะทินะครับ พริกแกงเขียวหวาน สูตรโจ๊กก็มีนะครับสามารถ search ได้ในช่องโจ๊กเลยนะครับหรือว่าใน YouTube ก็ได้ พริกแกงเขียวหวานในต้มโจ๊กจะเจอเลย คราวนี้เราก็จะเคี่ยวพริกแกงกับกะทิ ไปสักครู่หนึ่งครับให้งวดถ้าใครชอบแบบแตกมันก็เคี่ยวจนแตกมันแต่เมนูนี้เราจะผัดแห้งๆน้ำขลุกขลิกฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแตกมันก็ได้นะครับแค่เคี่ยวให้หอมสักครู่หนึ่งก่อน ให้ส่วนของพริกแกงมันคลายความหอมออกมา พอเคี่ยวมาสักพักนะครับเริ่มมีกลิ่นหอมเราจะใส่เนื้อไก่นะครับ เพราะวันนี้เราเป็นเขียวหวานไก่ใช่ไหมครับถ้าใครทำกุ้ง หมูหรือเนื้ออื่นๆก็ใส่ลงไปนะครับขั้นตอนนี้เช่นกัน เราจะผัดจนเนื้อสัตว์สุกนะครับ นี่นะครับผัดจนไก่สุกนะครับแล้วก็พริกแกงหอมขึ้นมาแล้วเราจะใส่มะเขือนะครับวันนี้ยกได้มะเขือเปราะมาค่อนข้างแก่นะครับดวงไม่ดีเลยแล้วก็มะเขือพวงนะครับ แล้วเราก็จะผัดจนมะเขือสุกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้มะเขือเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะปรุงรสชาติแล้วโดยใส่ น้ำตาลปี๊บนะครับ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้นะครับถ้าทำทานเอง แล้วก็น้ำปลานะครับ ระหว่างรอให้น้ำตาลละลายนะครับก็โรยใบมะกรูดลงไปได้เลยนะครับจะได้มีกลิ่นหอมออกมา ตามด้วยหางกะทิเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเส้นลงแล้ว เดี๋ยวจะแห้งเกินไป นี่นะครับ พอได้แบบนี้โจ๊กจะใส่เส้นลงไปนะครับเส้นที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะครับเส้นสปาเกตตี้หรือถ้าใครใช้พาสต้าก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับแต่เมนูนี้เป็นสปาเกตตี้เนาะ คลุกเคล้าสักนิดนึงนะครับบางคนก็จะเอาแกงเขียวหวานเป็นราดเลยแต่โจ๊กชอบเอามาผัดคลุกสักครู่หนึ่งก่อน ให้น้ำแกงมันซึมเข้าไปในเส้นสักนิดหนึ่ง มันจะได้มีความหอมนะครับ เสร็จแล้วก็โรยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ตกแต่งแล้วก็เพิ่มสีสันสักนิดนึง ใบโหระพาฉีกนะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว ผัดให้ใบโหระพาสุกก่อนนะครับ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดไฟได้สปาเกตตี้เขียวหวานไก่นะครับง่ายๆใครอยากลองทำทานดูก็ตามนี้เดี๋ยวโจ๊กตักใส่ถ้วยให้ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่จานแล้วเป็นแบบนี้เลยพร้อมเสิร์ฟแล้วสปาเกตตี้เขียวหวานไก่นะครับในแบบของโจ๊กนะครับง่ายๆเลยอัตราส่วนของส่วนผสมโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับใครอยากได้เมนูอะไร ที่ทำง่ายๆนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวโจ๊กจะทำให้ดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้ มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆนะครับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ